โอเคค่ะ นี่เรากำลัง สำรวจเส้นทางนะคะ แล้วก็มาเจอบ่อตกปลาเนาะ ว่ากันว่าน่าจะได้กันเยอะอยู่ บ่อนี้น่าจะเป็นบ่อปลากระพงเพราะเราเห็นปลาอยู่ แต่แต่บ่อนี้คนน้อยนะ แต่ว่าทางฝั่งนู้นนะคะ มีต้นไม้บังเดี๋ยวถ้าเราไปทางนู้นจะเห็นคนเยอะมาก จอดกันเต็มทางเลยอ่ะ แสดงว่าบ่อนู้นปลาเยอะเหรอ หรือว่าปลาคนละชนิด แล้วแต่ใครอยากได้ปลาอะไรก็ไปแวะบ่อนั้น
น่าจะเป็นบรรยากาศในบ้านเพราะตรงนั้นมันแบบกลางทุ่งแบบรถไม่ต้องมีตรง
แล้วเขามีร่มข้างนึงอะมีต้นไม้ทิวไม้ก็เหมือนแบบ
อ๋อ เขาก็เลยไปตรงนั้นกัน
อืมตรงนี้มันจะโล่งๆก็อาจจะร้อนหน่อย
ต้องเอา ต้องเอาร่มเอาอะไรมาเอง
เพราะเป็นกิจกรรมของครอบครัวไปเลยอ่ะ มีลูกมีหลานมานอนเรียบร้อย
ราคาแต่ละบ่ออาจจะแบบบวกลบนิดหน่อย แต่บอกเมื่อกี้ที่เราถามเนาะ
อ่า
ทั้งวันสามร้อย
สามร้อยบาท อยู่ยาวๆไป ทั้งวันของเขานี่ไม่รู้ว่ายันเที่ยงคืนหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปเจอพี่คนหล่ออีกทีนึงพี่คนหล่อที่บอกว่าเฮ้ยเขายังยืนอยู่เหมือนเดิมเลย คือเราสนใจนะตอนนี้สนใจคนตก
ป้าโผล่มาอีกแล้วก็ไปเรียกพี่เขาอีกอาจจะหลอน เขาอาจจะหลอนได้ <laughs> อันนี้นะคะ ที่เป็นอีกบ่อหนึ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ว่าคนเยอะมาก
โอ้เต็มสองฝั่งเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะ เต็มเข้าไปเลยค่ะ แสดงว่าบ่อนี้น่าจะปลาเยอะปลาเยอะ อาจจะ
แล้วที่ดู
อาจจะได้แล้วคุ้ม
เสื้อเสื้อตกปลาก็ต้องมีไอ้แบบอ c เซสซอรี่ก็ต้องเยอะ
ใช
คือจะมาตกปลาแบบก็ต้องมีเงินเป็นหมื่นอ่ะ
่
ไหนจะเบ็ดคันเบ็ดอีก คันเบ็ดก็ของใส่เหยื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บเงินลงทุนก่อนชุดหมวกแว่น แล้วก็คันเบ็ด
ปีหน้าเราก็พอ ปลารุ่นใหม่ก็ออกมา
เราว่าเราไปตลาดดีไหมซื้อปลากินคนละกิโลพอ
นี่ก็มีนี่ก็มีนี่ก็มานี่ก็มี
อืม แต่อันนี้เหมือนไม่มีคน อืม มีน้อยคนน้อย มีอยู่สองสามคนคือว่า อาจจะ บ่อไหนที่คนน้อยอาจจะได้ปลาเยอะก็ได้เพราะว่าเหยื่อมันลงไปน้อย
หรือหรือไม่อย่างนั้นน่ะบ่อที่คนเยอะแสดงว่าเขามาตกกันได้เยอะแล้วงั้นก็แบบปากต่อปากก็เลย
ปากต่อปากเออเพื่อนมากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เรือลาไปบ่อนี้ไปบ่อนี้ไปบ่อนี้ดีกว่าปลาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ก็ต้นกงกลาง นี่เขาให้มาส่งของแล้วป่ะเนี่ย
อืม
อ่าแล้วคนไปไหนแล้ว
น่าจะตกปลานั่นแหละเพราะว่าไม่มีคนในรถ วุ่นวายกับเขาอีกเรา
<laughs> โอ้ยเนี่ยถ้าได้นั่งมุมใต้ต้นไม้นี่เนาะ
อ่าฮะ
ทั้งวันแหละ
หลับหลับ <laughs> คันตื่นมาคันเบ็ดหาย
อืม อ๋อเนี่ยน้ำลึกประมาณนี้น้ำก็ลึกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อืมลึกนะน่าจะแบบระดับถ้าเป็นพี่อาจจะมิดหัว
โอ้น้ำลึกอยู่นะ
<laughs> คนอื่นอาจจะแค่อก
อ๋อ เออน้ำลึกอยู่นะ
ลึกลึก
อืม
อันนี้เขาน่าจะจับปลาไปบ้างแล้ว
อ่านี่ ใครแบ่งเขาแบ่งขายที่เนี่ยเขาแบ่งขายที่
อ่าได้ได้ถ้าใครจะมา
ใครสนใจจัดไปนะคะ
เดี๋ยวงวดนี้ถ้าเราถูกค่อยมาซื้อแล้วกัน
อืม
แล้ววันนี้อากาศมันดีด้วยไงมันก็เลยแบบเพลินๆไปเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยเราก็มาทะลุที่หลังวัด
ใช่นี่ก็ขายที่
สห
ขายที่สามสิบเอ็ดไร่
ธรรม สหธรรมอะไรนะ
สหธรรมาราม
สหธรรมารามวัดสหธรรมาราม
หลวงพ่อมีลาภ
พ่อมีลาภที่เราแก้บนเสร็จไปเมื่อกี้นะ
ใช่
คือมันจะบอกว่าเอ่อของที่เรา บนท่านอะไม่ได้เจาะจงว่าต้องเท่านั้นเท่านี้นะคะแล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเลยนะคะแต่ว่าส่วนมากเขาจะสมหวังกันเนาะก็เป็นที่มีชื่อเสียงในละแวกนี้เนาะ
ใช่ ขายที่ขายทาง
อืม
ขายบ้าน
ต้นอะไรอะสีส้มๆสวยใช่ใช่
มาที่นี่เลยค่ะ
คือเราจะทำอะไรคิดจะทำอะไรเรามาขอท่าน ให้อ่าให้ให้สำเร็จให้บรรลุเป้าหมายเนี้ยค่ะ แนะนำค่ะแต่ถ้าเรานอนอยู่เฉยๆแล้วเราอยากได้อะไรเนี่ยก็ไม่แน่ใจเนาะ
ต้องลงมือทำด้วย
ใช่ใช่ ลงมือทำแล้วท่านจะช่วยดลบันดาลให้สำเร็จได้โดยง่าย
แต้มบุญแต้มบุญคุณพอแล้วหรือยัง
อืม อันนี้ที่เรามาแก้บนกันคือว่าเราขอเอ่ออย่างซื้อบ้านให้สำเร็จหรือว่าให้ อันพวกอะไรได้คล่องอะค่ะได้แบบไม่ติดขัด
อืม
อืมก็สำเร็จตามนั้น
อืม ใช่วัดสหธรรมารามหลวงพ่อมีลาภ
มาง่ายค่ะ เลี้ยวจากถนนใหญ่เข้ามาก็ตรงอย่างเดียวเลย นี่ดอกอะไรเนาะ
อันนี้ไข่เท่าไหร่คะ
ไข่ไม้ละสามสิบครับอันนี้ไข่ทอดครับ ย่าง
อันนี้อะคะ
ห้าสิบครับ
อันนี้อะไรอะคะ
ไว้ตาครับ
อ๋อ
แล้วชิมได้นะ ได้ไหม
เออหอยแครงมันไม่เป็นหรอกมันดองน้ำตาล นั่นแหละไปดูปูบ้าง ปูใบ เอ๊น่ารักแม่